คลิปนี้พามาดูตัวถอดสลักลูกสูบนะครับ ไอ้เครื่องนี้นั้นลูกน้ำมันเครื่องแห้งนะครับ ลูกสูบติดแน่นเลยนะครับ ถอดสลักอะไรไม่ออกเลยนะครับ ลูกสูบไม่สามารถขยับได้เลยนะครับ ผมก็ต้องใช้เครื่องมือถอดนะครับไอ้นี้เป็นน็อตนะครับ น็อต2ตัวมาเชื่อมต่อกันนะครับ ตัวหนึ่งจะยาวๆนะครับ ตัวหนึ่งสั้นๆนะครับ เพื่อที่เราจะได้เอาประแจจับตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้ก็เกียร์ให้มันกลมนะครับ ให้มันกลมให้มัน ไอ้หลวมกว่าตัวลูกสูบนะครับ แต่ไม่ให้เล็กกว่าสลักนะครับ วิธีใช้นะครับ วิธีใช้งานนะครับ เราก็จะสอดผ่านรูนี่นะครับ ผ่านรูลูกสูบ สลักลูกสูบไปป้าบ และอีกฝั่งหนึ่งก็ใช้ประแจบล็อกนะครับ ประแจบล็อก เสียบเข้าไปแล้วก็เอาแหวนรองนะครับ แหวนรอง แล้วก็น็อตใส่แล้วก็ขันออกนะครับ พอเราใส่แล้วเราก็ขันน็อตฝั่งนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นน็อตเบอร์14นะครับ